สวัสดีค่ะ ชื่อออยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลเอเซียค่ะ วันนี้เรามาทำกับโซ young นะคะ เรามายุบโหนกนะคะตัดกรามแล้วก็กอกรามนะคะ รู้สึกว่าตอนที่ถ่ายรูปอะค่ะ เราจะเห็นตรงเนี้ยออกเยอะออกเยอะไปค่ะ แล้วก็ช่วงเนี้ยออกค่ะ ใช่ค่ะ เห็นโหนกชัดแล้วเวลาแบบหามุมกล้องอะค่ะ หามุมยากมากค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาทำ ใช่ค่ะ มีคนมาทักเรื่องอ่าโหนกโหนกแล้วก็กรามค่ะ ว่าถ้าเกิดไปเอาออกอะมันน่าจะดูดีกว่านี้ค่ะ ตอนที่เขาทักเขาทักบอกว่าช่วงนี้ใหญ่อะค่ะ ช่วงนี้ใหญ่ถ้าไปออกน่าจะดูเล็กกว่านี้ค่ะ เราเห็นปัญหาอยู่แล้วเราว่ามันจริงค่ะ เพราะว่าเราตัดสินใจแต่ตอนนั้นฉีดอยู่ค่ะ ไม่ได้ตัดสินใจจะมาทำค่ะ แต่พอเขาทักปุ๊บเราก็อืมมั่นใจมาทำดีกว่าตัดออกไปเลย อืมพอเราฉีดอะค่ะ มันออกแค่กระดูกอะค่ะ มันไม่ได้ออกอะค่ะ มันอยู่แต่ว่ามันออกแค่ช่วงนี้แล้วก็ดูกตรงกรามอะค่ะ มันยังอยู่แล้วมันก็ส่วนโหนกเนี่ย มันไม่มีฉีดอะค่ะ ต้องเอาออกยังต้องทุบออกอะค่ะ รีวิวเขาเยอะค่ะ แล้วก็มีคนใกล้ตัวค่ะมาทำค่ะ ก็เลยตัดสินใจเป็นที่นี่ค่ะ สวยปลอดภัยที่โรงพยาบาลเอเซียค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหลังทำจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามออยด้วยนะคะ เริ่มเข้าเดือนที่สามเริ่มมีคนทักค่ะ คือมีคนทักว่าสวยเลยค่ะ ตอนแต่งหน้าค่ะ คือโอเคมากยิ้มไม่หยุดเลยค่ะ ใช่ค่ะ คุ้มมากค่ะ กับที่เรานอนพักค่าใช้จ่ายคุ้มที่สุดค่ะ ใช่ผลลัพธ์ที่เห็นผลจริงๆแล้วแค่สามเดือนคือเราเห็นผลขนาดนี้แล้วค่ะ คือภูมิใจมากๆค่ะ ที่ตัดสินใจมาทำแล้วก็โอเคมากๆเลยค่ะ ที่ตัดสินใจมาทำที่นี่ อันนี้ก็ฝากถึงสาวๆที่กำลังอยากจะมาทำนะคะ เห็นในด้านแบบว่าผลลัพธ์ของเรามันมีกรามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัดสินใจมาทำได้เลยค่ะ คือผลลัพธ์ออกมาดีจริงๆค่ะ มันเปลี่ยนเราเลยค่ะ เปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนอายุเปลี่ยนหมดเลยค่ะ แล้วก็สวยขึ้นแน่นอนค่ะรับประกันเลย เพราะว่าก่อนที่จะทำก็กลัวเหมือนกันค่ะ กลัวออกมาไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำออกมาคือสวยมากๆเลยค่ะ ถ้าลังเลอยู่ลังเลไม่ได้แล้วนะคะ ต้องสวยก่อน